ยอมใจความสวย มาร์กี้ ราศรี แต่งตัวแบบหวานซ่อนเปรี้ยว สวยไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆ สำหรับมาร์กี้ ราศรี ภรรยาคนสวยของหนุ่มป๊อก แม้ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกสอง แต่ความสวยไม่เคยจางหายไปเลยค่ะ จนสาวๆหลายคนชื่นชมกันเพียบ และถ้าใครได้ติดตาม ไอ จี ของเธอก็จะได้เห็นภาพความสวยอยู่เป็นประจำอีกด้วย ซึ่งวันนี้ทางทีมงานก็ได้ไปส่องใน ไอ จี ส่วนตัวของเธอ เห็นใส่ชุดนี้เลยเก็บภาพมาฝากกันค่ะ ซึ่งเป็นแฟชั่นเส้นหวานซ่อนเปรี้ยวกระโปรงยีนสวยๆ พร้อมกับเสื้อตัวจิ๋ว เห็นแล้วดูสวยดูแพงมากๆค่ะ สมกับเป็นสะใภ้เซ็นทรัลเลย ไปชมภาพกันได้เลยค่ะ